ใครกำลังมองหานะคะว่าจะปลูกพริกสายพันธุ์อะไรดี วันนี้แม่ไหมทดลองปลูกแล้วนะคะ พริกสายพันธุ์นี้เนื่องจากว่าแม่ไหมใช้พริกสายพันธุ์นี้ทำยำมะม่วง แล้วก็คืออร่อยมากๆ แล้วก็เผ็ดมากลูกค้าติดอกติดใจ แม่ไหมก็เลยทดลองนะคะนำเมล็ดของเขานะ่ะไปเพาะต้นกล้าแล้วปลูกดู แล้วก็ได้ผลผลิตอย่างที่เห็นเลยค่ะ พริกนี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นพริกจินดานะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าพริกจินดาอินเดียหรือเปล่านะคะ ตอนซื้อมาจากตลาดเขาก็จะเม็ดใหญ่นะคะ วันนี้แม่ไหมทำสำเร็จแล้วนะคะ ลองเพาะต้นกล้าดูแล้วก็เก็บผลผลิตนะคะ ปีนี้ทดลองปลูกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าแม่ไหมไม่รู้ว่าพริกสายพันธุ์นี้เขาจะเป็นยังไง เนื่องจากแถวบ้านแม่ไหมก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะปลูกพริกชี้ฟ้ากัน พริกยอดสนอะไรแบบนี้นะคะ ใครอยากปลูกพริกนะคะ แนะนำเลยค่ะ สายพันธุ์นี้น่าปลูกมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิป